ความคืบหน้ากรณีที่นายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมหนีหมายจับของศาลหลังจากที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองนะครับได้มีการออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้ม ในคดีที่เขากับพวกเนี่ยถูกทางปปชเนี่ยชี้มูลความผิด จนกระทั่งมีการส่งอัยการฟ้องเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารให้แก่บริษัทบาลีไฮจำกัดเพื่อก่อสร้างโครงการ Waterfront Suite and Residence ที่บริเวณเชิงเขาพระตำหนักพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นการออกใบอนุญาตโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั้น ซึ่งต่อมาหลังจากที่มีการออกหมายจับ ทางคุณอิทธิพลก็มีการหนีการจับกุมตามหมายจับ ก่อนที่จะมีการออกหมายจับด้วยซ้ำไปนะครับคือเหมือนกับว่ารู้ว่าจะมีการออกหมายจับก็ก็หนีไปที่กัมพูชาก่อนเลยนะครับล่าสุดความคืบหน้าวันนี้ เวลา สิบโมงครับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้มีการรวบนะฮะคาสนามบินสุวรรณภูมิเลยครับหลังจากที่เดินทางกลับมา โดยมีการโดยสารเครื่องบินมาจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับเที่ยวบินที่ เค อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะก็พอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิครับก็มีการจับกุมตามหมายจับจากนั้นได้นำตัวนายอิทธิพลคุณปลื้มไปที่สำนักงานอัยการคดีปราบปรามทุจริตภาคสองนะครับ นี่คือ ช่วงเที่ยงครึ่งวันนี้ทางตำรวจนะครับได้คุมตัวนายอิทธิพลมาที่สำนักงานอัยการ สำนักคดีปราบปรามทุจริตภาคสองที่จังหวัดระยองครับซึ่งเจ้าตัวก็มีสีหน้ายิ้มแย้มทักทายผู้สื่อข่าว แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเดินทางกลับมาเพื่อมอบตัวนะครับพร้อมกับมีทนายความส่วนตัว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่อัยการเนี่ยก็จะนำตัวไปสอบสวนก่อนจะนำส่งต่อไปที่ศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองเพื่อส่งฟ้องต่อไปนะครับ ส่วนภายหลังนั้นจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาคดีของศาลต่อไป นี่คือภาพของคุณอิทธิพลล่าสุดนะ วันนี้นะ ตอนที่ไปที่จังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ ที่ผมรายงานไปเมื่อช่วงต้นรายการนะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ได้มีการจับกุมคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ เป็นอดีตนายกเมืองพัทยาในตอนที่เป็นนายกเมืองพัทยาเนี่ยได้มีการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารโครงการ Waterfront Suite and Residence ที่เชิงเขาพระตำหนัก ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับทีนี้ อย่างที่รายงานไปต้นรายการเนี่ยบอกว่าเนี่ยคุณอิทธิพลเนี่ยเดินทางกลับมาประเทศไทยนะครับ นั่งเครื่องบินมาจากกรุงพนมเปญกัมพูชาแล้วก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ถูกตำรวจตม.เนี่ยควบคุมตัวตามหมายจับนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ย ได้หลบหนีหมายจับไปออกนอกประเทศไปแต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ คืบหน้าล่าสุดก็คือได้รับการประกันตัวแล้วนะครับคุณผู้ชม ได้รับการประกันตัววงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เป็นการประกันตัวในชั้นศาลนะครับ หลังจากที่คุณอิทธิพลเดินทางไปที่สำนักงานอัยการคดีปราบปรามทุจริตภาคสอง จังหวัดระยองเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการคุมตัวไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสอง เพื่อนำตัวส่งฟ้อง จากนั้นใช้เวลาไต่สวนอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ล่าสุดนะครับ มีรายงานบอกว่าได้มีการยื่นขอประกันตัววงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ศาลอนุญาตให้ประกันตัว โดยศาลได้กำหนดไม่ให้เงื่อนไขนะฮะ ไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศนะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ประสงค์ที่จะต่อสู้คดีในชั้นศาลต่อไปนะครับ ในความผิดที่ถูกกล่าวหาก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ